LALISA เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอนเฟิร์มโดย YouTube YGX Reaction to LALISA MV กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตอน สิบเอ็ด โมง ยอดวิวที่โชว์ขึ้นคือ เจ็ดสิบ ล้านวิว แต่ล่าสุดจากการจัดอันดับ เอ็ม วี ที่มียอดวิวสูงสุดที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ็ม วี เพลง LALISA ทำยอดได้ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิว ทำสถิติเป็น เอ็ม วี ที่มียอดวิวสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันดับที่ หก และเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในหมวดศิลปินเดี่ยวทั่วโลก ทำลายสถิติของ Taylor Swift ที่ทำได้ หกสิบห้า ล้านวิว ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบน YouTube ได้อันดับที่ หก ของ เอ็ม วี ที่มีคนดูมากที่สุดในโลก ได้อันดับ สาม เอ็ม วี ของศิลปินหญิงที่มีคนดูมากที่สุดในโลก ได้อันดับหนึ่งของศิลปินเดี่ยวที่มีคนดูมากที่สุดในโลก ความเห็นที่สองนะครับผม อีกนิดเดียวจะเข้าท็อป ห้า แสดงว่าที่ลบไป สาม ล้าน คือหล่อนเอาไปนอนกอดไว้ ถูกไหม YouTube <laughs> ความเห็นต่อไปนะครับผม ปังมากมาเดี่ยวได้ขนาดนี้คือสุดยอดนะ ที่แรกแอบลุ้นว่า YouTube จะกลืนมากกว่าคาย สรุปนางคายมาให้ สาม ล้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก พี่ไทยเกือบ สิบ ล้านวิว จะดราม่า หนึ่งร้อยแปดพันเก้า ก็เอาชีไม่ลง ความเห็นต่อไปนะครับผม ปังไม่ไหว เอาดีๆ อยากรู้ยอดร้อยล้านเร็วสุดน่ะ จะน้อยกว่า สอง วันไหม หรือเท่าเดิม ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ